สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับน้องหนึ่งกับไปวินในวันพฤหัสที่26สิงหาคม2564จ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ครับแล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลก เอาเริ่มต้นเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
มื้อนี้เริ่มต้นกับเห็ดปวกเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องหนึ่งเอามีดใหญ่มาเด้อจ้า จังสิได้จิ้มขามันสุดๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง
เห็ดปวกขาววะ
แม่เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกขาว พี่น้อง
บ่ได้เอาเสียมมานะครับเสียมมันเอามาบ่ได้ครับ เกะกะเนาะครับเพราะว่า
โอ้ยสนิลง
เกิดข้างทางเลยครับ
เฮ็ดแต่บานเนาะ มาพอกันตอนเถาอีกแล้ว
บานแล้วจึงแกงแซ่บเห็ดปวก เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไปสิได้หาเบิ่งกันต่อไปเลยครับ เริ่มต้นครับ ปวกขาวครับ อากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับตอนนี้ใกล้สิโมงหนึ่งแล้วครับ
ผึ้งสีชมพูจ้า
ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะน้องหนึ่ง
ฝนก็เริ่มย่อยแล้วจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวมาแล้วลุยกันต่อเลยครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้ จ้าถือแมงกัด เป็นคือกัน
ถึกดอกอยู่นี่น้องหนึ่ง
หลายดอกอยู่จ้าน้องหนึ่งก็บ่ได้นับ
นะครับเริ่มต้น ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ ขอเฮ็ดหยังระบาดนี่
ผึ้งขาลายจ้ะ จูมหนึ่ง
จูมสวยๆเลยนะครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ สองดอกจะอยู่นี่ สวยเลยมีแต่จูม
ยัง
จ้ะพี่น้องเฮ็ดได้วินเพิ่นย่างกายจ้ะ
มาเห็นแล้วครับเนาะ
จูมงามๆจ้ะ
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้า
นี่ไงเต็มๆคำเลยดอกนี้เนาะน้องหนึ่ง
สวยๆเลยจ้ะ ตัวนี้ก็ดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ หัวหลายๆคือเพิ่นก็บ่
ตอนเริ่มต้นไข่อยู่เนาะ ตอนเริ่มต้น 7-8 ดอกแค่นั้นน้องหนึ่ง
จ้ะงามๆเลยจ้ะ
เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะฝนห่ำเพิ่น
ขางดำเลยเนาะ เป็นขาลายบ่วันน้องหนึ่ง
เป็นขาลายจ้า
โอ้ดอกสวยเนาะ
แข็งดีอยู่จ้ะงาม
ๆอีกดอกหนึ่งแม่นบ่
จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะแข็งดีอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งข้ามจ้าดอกหนึ่ง เอา
ขาดีอยู่นะตัวนี้
จ้ะ
สีแดงแล้วมาเอาสีดำ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ถึกงัวเตะบ่ตรงนี้
แม่นจ้ะ
แต่ยังแข็งอยู่เนาะ
ยังงามอยู่ จ้ะอีกจุ่มหนึ่ง
ดอกหน่อยเนาะ ยังมีอยู่ ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
<laughs> อยู่ครับอยู่แคบแฮงเนาะ
หอมจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หอมอีกจ้ะ
แข็งดีบ่
แข็งดีจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่ง บวกดอกเดียวอีกจ้ะ
อากาศก็ยังทันเปิดอยู่นะครับช่วงนี้ครับ ในเช้าวันที่16สิงหาคมก็ได้ครับ ฝนเริ่มซาเม็ดไปเนี่ยแหละครับปล่อยๆเนาะครับเช้า ไปย่างหาเบิ่งกันต่อครับ ว่าแต่นี่ก็พอเลยนะครับ
ขาลายดอกสวยๆจ้ะ
ขาลาย นี่มีจักดอกหนึ่งนะ
มี3ดอกจ้ะ
ดอกนี้เป็นแต่ เขียวนึบๆเลยนะครับ ผลครับอีกดอกหนึ่งยังไปเอาครับดอกนี้เอ้ย ขาใหญ่เลยเนาะ
อ้วนเลยจ้ะ
พี่น้องเห็ดชนิดหนึ่ง อาจจะกินอยู่ว่าจักบางหม่องนะครับนี่ แต่มันเผ็ดครับรสชาตินี่เผ็ดแห้งลักษณะดอกมัน น้องบางทีอาจจะเป็นคล้ายๆเห็ดกอใหญ่นะครับ ลิ้นซ่าไปเลยนะครับกันมันลองกินสดๆเหมือนกัดชิมนะครับ แถวนี้เอิ้นเห็ดเผ็ดครับหรือเห็ดขาเผ็ด อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งขากระหูนะครับ ผึ้งขาลาย
จ้ะ
การย่างก็แยกย่างหานะครับพ่อจังเอิ้นกันพ่อบ่ เฮ็ดหยังอยู่หั่น ไปเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งครับนี่ครับ เห็ดชนิดที่ผมบอกว่าหั่นแหละครับนี่ สีมันเป็นเห็ดกอใหญ่ครับ เห็ดเผ็ดนะครับพี่น้องนี่ครับ เผ็ดแห้งนะครับนี่ เบิ่งส่งมื้อนี้คือสิมีแต่เห็ดนี่แนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะเห็ดผึ้งขาลายนั่นแหละจ้ะพี่น้อง
เห็ดหยังนั่นน้องหนึ่ง
เห็ดปวกตาบพี่น้อง
นะครับ
มาทั้งมีดใหญ่มาทั้งมีดน้อยเลยจ้ะพี่น้องนี่เตรียมพร้อม
พูดข้าวเบิ่ง พูดให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่แหละครับปวกตาบ
สวยๆเลยจ้ะ
เกิดบ่หมู่บ่ค่อยใหญ่เนาะ
ว่าจะเกิด2-3ดอกเนี่ยแหละจ้ะเพิ่นแห้ง ผึ้งข้าวสีชมพูจ้ะ โอ้ยดอกนี่
สวยบ่
3ดอกจ้ะอยู่นี่ ตัวนี้เอาเก็บพร้อมกันเลย นี่จ้ะ
กำลังใกล้สิเครื่องตาแล้วครับ <laughs> เป็นจังได๋เนาะวันนี้ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะหนึ่งเป็นจังได๋มื้อนี้กาวะ
จ้ะไปลุ้นเบิ่งจ้ะ
อากาศก็เริ่มเปิดแล้วครับ เที่ยวเปิดเที่ยวเช้าอยู่ครับนี่เห็นบ่ครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ครึ้มอีกเด้ครับ ไปพี่น้องไป ลุ้นกันต่อกับน้องหนึ่งครับ
ผึ้งดำจ้ะ
สีชมพูแล้วก็มาสีดำบาด สีแดงบ่ทันเห็นอยู่เนาะมื้อนี้
นี่เด้เห็ดผึ้งขามดีดอกหนึ่ง
บ่มีดอกหนึ่งเนาะครับดอกที่สองมื้อหนึ่ง
จ้า
ของหมู่นี่
อีกดอกนึง ตัวนี้แมงเจาะเพิ่น
อย่างอีกดอกหนึ่งครับครับข้าวบวบ แกงรวมกันนี่สุดยอดด้วยนะน้องหนึ่ง
สวยๆเลย จ้า
เป็นเห็ดเผิงรวมเนี่ยนี่โอ้ย หอนๆนะครับใส่ผักอีตูใส่ผักติ๋วจักหน่อย สุดยอดครับเผิงดำวะ
ผึ้งดำคือเก่า
นี่นะครับ ครับเบิ่งไกลๆเลยดอกนี้ ลักษณะดอก
สวยเลยจ้ะ ผึ้งดำอีกจ้า
ดำสนิทเลยเนาะ
นี่พี่น้องผึ้งเขาแค้นจ้ะดอกนึง
เบิ่งอย่างหนึ่ง
ผึ้งเขาแค้นจ้ะ
ทางในมันถือจอบ่
จ้ะ ผึ้งเขาสีชมพูอีกจ้ะ
ใจทองมึงเลย
โอ้โห
เปิงยังนะ
เหม็นๆน่ะพี่น้อง
เปิงหอมเปิงเหม็นนะครับ ก็ไปแกงใส่กันเศร้าเหม็นหรือว่าแกงแต่มันก็เศร้าเหม็นแน่นอนนี่
ผึ้งขาลายจ้ะ
เฮ็ดหยังบาน
ขาลายคือเก่าจ้ะ งามอยู่นะ
เปิงดำดอกนี้เฮ็ดเป็นเสือเนาะ
จ้ะเอาดอกงามๆพี่จ้ะ
ปล่อยไว้เป็นเสือครับ มายามใดก็มาเบิ่งหม่องเก่านะครับวิธีเก็บเห็ดครับวิธีเข้าไม้ พอเฮ็ดแนวใดก่อนก็เข้าหาเห็ดแนวนั้นเลยเนาะน้องหนึ่งแม่นบ่
จ้า
กาดก็ปิดมาอีกล่ะ พอบ่น้องหนึ่ง
พออยู่จ้าดอกนึง
เฮ็ดหยังล่ะ
ผึ้งดำคือเก่า
ไปเอาเห็ดผึ้งดำน้ำน้องหนึ่งครับครับ น้องหนึ่งเป็นคนเห็นเลยครับ เก็บเลยครับบัด จุ่มงาม
หาเห็ดตุปุอยู่
อีกดอกหนึ่งครับนี่ครับ
จ้าดอกใหญ่ๆจ้าตัวนี้
กำลังงาม
กำลังงาม
เพิ่งยังมัน
ผึ้งเหม็นจ้ะ
เพิ่งมิ้นเพิ่งหอมเนาะ
ข้อสิเอิ้นเพิงเหม็นน่ะมันเป็นกลิ่นพี่น้อง ชื่อมันเพิ่นก็บ่แม่นชื่อนี่ดอกจ้ะ เห็ดผึ้งไข่จ้าตัวนี้
เฮ็ดหยังละบาดนี่คือแนวนี้
เห็ดผึ้งขาลายได้นี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะน้องจะเอาขามันให้เบิ่งเด้อ
เมืองทองนำ
เนี่ย
เออแม่นอีหลี
อ้วน เห็ดอ้วน
ดอกนี้ครับ
นี่ดอกนึงจ้ะ
นี่ดอกน้อยเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะขาลายคือเก่าจ้ะ
พระเอกเริ่มกลับมาแล้ว พระเอกตลอดกาลขาลายครับ อีกดอกหนึ่งครับ มันไกลๆเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
อากาศก็ปิดๆเปิดๆอยู่นะครับมื้อนี้ก็ได้ มันแรงเนาะน้องหนึ่งช่วงมันหัน
จ้ะ
ฝนฮักก็มามื้อนี้ครับ ดอกสวยๆเนาะขาลายอีกบ่น้องหนึ่ง
ขาลายอีกจ้า
ขาวแขนครับลมประงางเลย
โอเคจ้ะ
สองดอกเนาะ มันลักษณะดอกมันครับ
ท้องขาวจ้ะ ขาลายอีกจ้ะ
ดอกเตาะเลยเนาะ
น้อย
เห็ดอย่างหนึ่งคือจุ่มงาม
ผึ้งขาลายจ้ะ อุ้ย มีดอกหนึ่งส่วนเพิ่นแล้วเนาะ สี่ดอก
อีกสองดอก พอจุ่มอยู่เนาะ
จ้า เอาอีกพี่น้อง
นี่อีกสอง
นี่จ้ะคู่หนึ่ง ยังอีกอยู่จ้า
ดอกนี้ก้อนน้องหนึ่งบ่เห็นเหมือนกัน นี่ดอกน้องหนึ่งเห็น กาลายนะครับ หมดไปวนมาแล้วกกใหม่พออยู่บ่
พออีกแล้วจ้า
อ่ะไปเอาน้ำหนึ่งหนึ่งครับ
มีดอกเดียวจ้ามื้อนี้
ดอกหนึ่งพี่น้อง บ่ขมในเห็ดชนิดนี้เนาะน้องหนึ่ง
งามเลยจ้ะ จ้า
ออกรสชาติมันหวานอยู่วะ
จ้าแซ่บอยู่จ้ายำคึดๆดีขึ้นหยังนี่ ไปจ้าไปเอาอีก ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ไปเอาอีก
พอดงเห็ดเผิงคาลายแล้วมัน
ดอกนึงจ้า หมู่นี่ได้หลายดอกอยู่จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ โอ้งามขนาดนั้นหนึ่งดอก
จ้ะ อีกจุ่มนึงจ้ะ สีคือใบตองเลยพี่น้องมึงจ้ะล่ะ
เห็ดเผิงคาค้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บให้น้องหนึ่งตัดขานะครับ ตัดขานี่เก็บมาเหมือนกัน เผิงขาค้น เอาขาลายต่อครับ
เอาล่ะจ้ะ
ใส่อีกดอกหนึ่ง งามเลยนะครับ หันมาทางนี้บ้าน
ยังอีกอยู่จ้ะ ดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยจ้ะ จุ่มจูงงาม ดอกนึงจ้ะขาลายคือเก่า จูมขาลายจ้ะ ขาเหี่ยนเหี่ยน
ดอกงามๆ
จุ่มน้อย
นี่แห้งงามแห้งจูมนิดหน่อย อะไรแล้วมาเฮ็ด ยังหนึ่ง
ปัวก็มีสองดอกพี่น้องเอ้ย
ปวกขาว
ปัวก็ได้
ถือกินเนาะ
ถือกินไหมล่ะ จังได๋จึงมีสองดอกอ่ะ
ตื่มกัน นะครับพี่น้อง เกือบหนึ่งหลอดมาเหมือนกันนะครับดีเห็นก่อนครับ เพิงนะครับเนาะ ห้างใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งใส่กับต้นไม้ครับ ต้นไม้ขนาดโค่นโอบได้ครับนั่น ครับ แห่เต็มเลยหัวหนามก็สิใหญ่นะครับ เป็นยังนะครับเอาไว้เพิ่นผสมเกสรในป่านะครับเนาะ ไปหาเห็ดกันต่อครับนะครับพี่น้อง เกือบแล้วครับ ตอนนี้ผมซูมนะครับบ่ได้เข้าไกล ธรรมดามันสิโยดเลยเลยครับ ครับระยะอยู่ไกลเติบ นะครับ ออกจากห้างเพิงแล้วมาเอาเห็ดต่อนะน้องหนึ่ง
จ้ะเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เพิงยังไง
ตัวนี้ผึ้งหอมจ้ะ
เพิงน้ำอ้อยเนาะบางหมองเอิญ
จ้ะ
ครับเพิงหอมดอกใหญ่เพิ่น กระจายเสือในน้องหนึ่ง เดี๋ยวฝนมาอีกก็ออกอีก เอาเห็ดเพิงขาลายครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะเห็ดผึ้งหอมเพิ่นเปื่อย
ผึ้งหอมนี่ครับนี่มันเป็นผึ้งข้าวสีชมพู แม่งมากินเพิ่นนะครับเป็นลายอย่างสวยงามเลย พี่น้องบ้านนี้ สิได้ลงกันแล้วครับตอนนี้ก็4-5 โมงเช้าแล้ว สรุปเห็ดกันครับบ้านนี้ เป็นยังไงหนึ่งเห็ดเฮามีเห็ดหยังเนี่ย
หมานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีเห็ดผึ้งสีชมพูเห็ดปวกก็บ่หลายเห็ดผึ้งขาลายละจ้ะหลายกว่าหมู่มื้อนี้เห็ดผึ้งดำ
เห็ดปวกก็ได้อ้อหนึ่งเนาะ
เห็ดผึ้งรวมจ้ะมื้อนี้ได้เห็ดผึ้งรวม
บัดจะสิพ้อหมู่ใหญ่ พิกัดได้มื้อนี้บอกพี่น้องไปเลย
มื้อนี้มาภูจองพี่น้องตำบลหน่วยคามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมาทางบ้านหนองเม็กจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็หมานอยู่เนาะจ้ะพบกันคลิปหน้ากับน้องหนึ่งใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดของเฮามาทานคือเก่าครับมาทานวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะครับเหลือกินเหลือนี่ก็ขายไปนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากก็สั่งมานำน้องหนึ่งก็ได้แล้วครับเนาะ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็คือว่าแล้วครับคือตามที่น้องหนึ่งบอกนะครับเนาะ พิกัดดนๆมาเทื่อนึงก็หมานอยู่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการเก็บเห็ดหาเห็ด หรือว่าอันนี้ก็พร้อมสิเข้าเก็บเลยนะครับเนาะ เป็นของป่าของหาอยู่หากินตามฤดูกาลนะครับผมก็สิพยายามรีวิวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ